ขอกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว บ่ปะบ่ปล่อยไปไสดอก กลับมาคือเก่าเด้อแม่เด้อ ขอให้อยู่ดีสบาย อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์แน่ค่ะ คือเก่านั่นล่ะ
โอ้ย ละนอ พ่อแม่เอ๋ย ฟังเด้อ ผู้ที่โสเสียสิ่งซ้อน้องก็คิดเอง ทั้งหญิงชายน้อยใหญ่น้อย ฟังข้อยกล่าวพร อย่าสุฟ้าวเดือดร้อนฮ้อนเอง ก่อนคำสอน ฉันจะขออวยพรเอ้ย คอยฟังอย่าใจฮ้อน ร้อนว่ามาน้อยเห็นเจ้าจิตใจบ่คือเก่า มาเห็นน้อหมู่เจ้าใจข้อยก็ชื่นบาน มองเบิ่งทุกด้านทุกสิ่งมาทำ มีแต่บุญมาโฮม พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยให้ดูไว้ มีใจใสมาโฮมทอนมาทำด้านเพื่อเขาไทย มีจิตใจบ่หอยซุ้มเจ้าจังแม่นดี คันแม่นสู่มื้อนี้มาด้านไว้ก็ยังดีพ่อแม่เอ๋ย พาว่าแปลงหนทางเอ้ย สู่เฮาเนาะไปบุญ ถ้าเฮาหมดบุญไปแล้ว ให้มีแนว เอ้ย อันจากพ่อน้อแม่เอ๋ย ให้มีความสุข พลานามัยดียอดยิ่งกันเด้อเจ้าเอ๋ย อีพ่อเอ๋ย โอ้ย กันท่าแล้ว อย่าห่วงนำเด้อ โอ้ยน้อ โอ้ย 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 ละนา นี่ล่ะเนาะพ่อแม่เอ้ย เป็นแนวใดก็เฮาทานไปแล้ว บ่ห่วงอิหยัง ก็เป็นของเฮาคือเก่าเนาะ พ่อกับแม่ก็คงสิจำได้อยู่ดอก สิ่งใดก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ